ผู้ชมตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ยุยงน้องมาตัดแต่งกิ่ง นะ ตัดแต่งกิ่งทุเรียน ที่เราทำการ ที่เหลือ ตัดยอดแล้วเหลือกิ่งประธานใหม่นะครับเอากิ่งประธานใหม่ อันนี้ เนี่ยกิ่งนี้มันชันเนี่ย ตัดไปเลยกิ่งที่เหลือจะได้ใหญ่กิ่งนี้ได้ใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ตัดไปแล้วครับพี่น้อง ต่อไปที่เหลือมันจะใหญ่มากนะครับ นี่แหละ นี่ก็ดูมันจะขึ้นพุ่งเลยนะ ไว้ก่อนให้มันเลี้ยงให้มันเลี้ยง ดูสวยงามมาก ไม่งั้นมันขึ้นคู่กัน มันเหลือยอดประธานยอดเดียวนะครับ อันนี้กลายเป็นกิ่งข้างไป ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับจะโตเร็วมาก เพราะว่ารากเขาแข็งแรงแล้ว สมบุกสมบันมาแล้วนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วครับตอนนี้ หลังก็ฟื้นตัวแล้วก็ จะไปไวนะครับจะไปไว สังเกตดูหลายต้นแล้วนะครับ เนี่ย สวยงาม คู่กับนี่เลย มุมนี้3ต้นครับ หลงลับแล หลงลับแล ต้นนี้ไม่ work เลย เนี่ยมันไส้ตัดออก เนี่ยต้นเนี่ยทิ้งไปเลยแถวตัดไปเลย มะละกอเนี่ย มันเป็นมะละกอตัวผู้ เนี่ย มีดฟันไปเลย มันเป็นมะละกอตัวผู้ มะละกอตัวผู้แย่งอาหารเปล่าๆรากหากินเก่งมากนะมะละกอเนี่ย หากินเก่งพอๆกับกล้วยเลย เดี๋ยวมันจะแย่งอาหารกับ นกหยิบ นกหยิบบ้านเนินอร่อย ได้กินแล้วคุณจะเพลิน อร่อยจริงไม่ได้โม้ นะครับ บรรยากาศสายๆครับ หน้านี้เริ่มจะมีลิ้นนะครับลิ้นที่กัดกินเลือดครับตัวคล้ายแมงหวี่ครับ ชอบ กัดกิน ข้างใบหู นี่งามจริงครับ ชอบใจมากหลังจากที่เอา นกจิบมาปลูกแล้วเนี่ย ทรงสวยด้วย ร่องรอย มีลาชมพูนะครับแต่เขา สู้ได้ สวยงาม สวยงามทีเดียวเชียว นี่ก็งาม สวยงามมันยิ่งนัก โน้นยิ่งงามใหญ่ กิ่งกระโดงเขาก็ทรงดีครับแต่โจช้านิดนึง เจ้าของไม่อยู่ก็จะเงาๆนิดนึงนะครับบ้าน ร้อนอบอ้าวแล้วครับไม่มีลมครับ แดดเริ่มแรงไม่มีลมร้อนอบอ้าว ยุงก็เยอะ ใส่แขนสั้นด้วย บรรยากาศเดี๋ยวพามาดู กบหัวล้าน ปลูกได้เดือนหนึ่งนะครับ กบหัวล้าน ชื่อแปลกดี โอ้ตรงนี้มีสามต้นเลย นกหยิบหมอนทองกระท่อนกระท่อนกระแท่น นี่ครับ กบหัวล้าน 1,180 บาทครับต้นนิดเดียวไม่ถึงฟุตซื้อมา แตกยอดดีแล้วครับ จากบุรพาพันไม้ครับ นี่ครับกบหัวล้าน ทรงสวยแล้วเริ่มสวยแล้วครับ ใบตระกูลกบใบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตระกูลกบใบก็จะใกล้เคียงกันครับ โอเคครับผม มาชมบรรยากาศ ยามสาย ตัดแต่งกิ่งทุเรียน สำเร็จไปหนึ่งต้น ต้องตัดสินใจครับเลือกกิ่งประธาน เพื่อให้เขาโตเร็วนะครับไม่งั้นเขาก็จะเป็น คู่แข่ง โตช้า ทรงไม่สวย มะละกอก็ได้กินนะได้แกงส้ม ตำส้มตำไม่ค่อยได้กินแล้วครับ ส่วนใหญ่จะแกงส้ม ดู ทุเรียน เพาะเมล็ดต้นนี้ ผงชะลูดเลยนี่เพาะเมล็ดครับหมอนทองเพาะเมล็ด รูปทรงเหมือนทุเรียนป่าเลย โอเคครับผมคลิปนี้ จบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ